นิโคเดมัสบังเกิดใหม่ ยอห์นบทที่สิบเก้า ข้อสามสิบแปดถึงสี่สิบสอง ในพระธรรมยอห์นบทที่สาม มีชายคนหนึ่งชื่อนิโคเดมัส มาพบพระเยซูในเวลากลางคืน นิโคเดมัสเป็นฟาริสี และสมาชิกสภาซันเฮดริน ในความคิดของวันนี้ เขาคงเป็นเหมือนสมาชิกสภาคองเกรส พระเยซูตรัสตอบนิโคเดมัสว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ แต่บางทีนิโคเดมัสอาจพอใจกับชีวิตปัจจุบันของเขา แต่เขาไม่ได้คิดถึงความคิดที่จะเกิดใหม่อีกครั้ง เขาถามว่าจะมีคนเกิดใหม่ได้อย่างไร ถ้าพวกเขาจะเข้าในครรภ์มารดาครั้งที่สอง และบังเกิดใหม่ได้หรือ จากนั้นพระเยซูบอกให้เขาเกิดใหม่ด้วยน้ำและพระวิญญาณ จากนั้นพระองค์ก็บอกเขาว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ นิโคเดมัสไม่พูดอะไร และการเผชิญหน้าระหว่างพระเยซูและนิโคเดมัส ดูเหมือนจะจบลงด้วยวิธีนี้ แต่ในบทของพระธรรมยอห์นในพระคัมภีร์ นิโคเดมัสปรากฏขึ้นอีกครั้ง เมื่อพวกมหาปุโรหิตและพวกฟาริสีส่งคนไปจับพระเยซู ซึ่งคิดต่างจากพวกเขา พวกเขาไปจับพระองค์ แต่เมื่อไปถึงพระเยซู พวกเขาก็ฟังคำพูดของพระองค์ และจบลงด้วยการกลับมา โดยไม่ได้แตะต้องพระเยซูเลย พวกเขากล่าวว่า ไม่เคยมีผู้ใดพูดเหมือนเขาเลย พวกมหาปุโรหิตและพวกฟาริสีโกรธแค้น แต่ในเวลานั้น นิโคเดมัสที่อยู่ที่นั่น กล่าวว่า
กฎหมายของเราตัดสินคนใดโดยที่ยังไม่ได้ฟังเขาก่อน และรู้ว่าเขาได้ทำอะไรบ้างหรือ
และพวกมหาปุโรหิตและพวกฟาริสีไม่สนใจนิโคเดมัสและพูดว่า ท่านมาจากกาลิลีด้วยหรือ จงค้นหาดูเถิด แล้วท่านจะเห็นว่าไม่มีผู้เผยพระวจนะเกิดขึ้นมาจากกาลิลี บางทีนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่นิโคเดมัสครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับผู้คนที่เขาคบหาด้วย และความหมายของพระเยซูเกี่ยวกับการบังเกิดใหม่ หลังจากนั้น พระเยซูก็ถูกตรึงและถูกประหาร กล่าวกันว่ามีคนสองคนจัดพิธีศพของพระเยซูในภายหลัง คนหนึ่งคือโยเซฟแห่งอาริมาเทีย และอีกคนคือนิโคเดมัส สำหรับการฝังศพของพระเยซู นิโคเดมัสนำเครื่องหอมผสม คือมดยอบกับกฤษณาหนักประมาณ สามสิบ กว่ากิโลกรัมมาด้วย อันที่จริง เนื่องจากการลงโทษด้วยการถูกตรึงบนไม้กางเขน เป็นรูปแบบหนึ่งของการเตือนผู้อื่น จึงไม่มีใครสามารถฝังร่างของผู้ที่เสียชีวิตบนไม้กางเขนได้ ยิ่งไปกว่านั้น การฝังพระศพของพระเยซูจะเป็นอันตรายต่อทุกคน เนื่องจากไม้กางเขนของพระองค์ มีสัญลักษณ์กษัตริย์ของชาวยิว และอาจถือได้ว่าเป็นผู้ต่อต้านโรมันสำหรับการทำเช่นนั้น แต่นิโคเดมัสยอมเสี่ยงทั้งหมด และช่วยฝังศพพระเยซู บางทีนิโคเดมัสอาจรู้ว่า พระเยซูกำลังสอนอะไร เมื่อพบพระองค์ครั้งแรก เขาสละตำแหน่ง และยอมจำนนทุกสิ่ง เพื่อที่จะได้บังเกิดใหม่ และเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า